ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณปิยพงศ์คุณวาลีและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับทางอากาศครับ โดยกรมอุตุยาเมื่อวานนี้เพิ่มภาคอีสานมีรายงานฝนตกอยู่หลายจังหวัดเลยครับ ตั้งแต่จังหวัดหนองคาย เลย อุดรธานี นครพนม สกลนคร หนองบัวลำภู มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ นครศรีมา บุรีรัมย์ และจังหวัดบึงกาฬครับ โดยเมื่อวานนี้ครับตรวจพบฝนได้หลายสุดครับ อยู่สถานีตรวจอากาศจังหวัดบึงกาฬ เป็นฝนหนักครับ สามสิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุยาตอนเช้ามื้อนี้ เพิ่มภาคอีสานมีเมฆปกคลุมหลายพื้นที่ครับ แล้วก็ตอนเช้านี้ภาพเรดาร์เห็นกลุ่มฝนอยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร และมุกดาหารครับ ครับ คาดการณ์อากาศครับ เพิ่มภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบางบางหม่องครับ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับ ยี่สิบสามฮอดยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในโฮมครับ ประมาณยี่สิบเก้าฮอดสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมภาคอีสานครับ มื้อนี้เป็นลมทิศแปรปรวนครับ ความเร็วประมาณ สิบฮอดยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ ให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อของออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุยาครับ ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ